เขาเรียกว่า pro player จาก PUBG ของประเทศไทย
เฮ้ย มีเยอะนะ
มีเยอะ
ลักษณะรูปร่างเป็นยังไง
ลักษณะก็คือใหญ่อ่ะ
ผู้เล่น PUBG ในประเทศไทยเนี่ย รุ่นแรก ๆ เลยก็ว่าได้นะครับ
โอ้โหเป็นคนแบบคาสโนวาอะไรมั้ง
เออ
ไม่นะครับผมโคตรคนดีเลย ไม่รู้จะ
<laughs> คนดีเหรอ
ตอนนี้คือแบบผมมาขอเปิดวาร์ปสาวครับ ได้ไหมครับ ผมขอ IG ก็ได้ครับง่ายๆผมไม่ค่อยถลำเท่าไหร่ครับ
อ๋อไม่ค่อยถลำเน้นถลาย
ครับผม
<laughs> คือมากอดกับเราแล้วละลายไปด้วยกันเลย
ใช่ครับ ร้อนเลยครับโอ้โหเหงื่อแตกเลย
ไม่ดื่มนะเน้นอมเน้นอะไรพวกนี้ไป
ใช่ ก็ โอ้ย
ไม่ดื่มเน้นเคี้ยว
ก็ เอาไว้
<laughs> เน้นอมเน้นเคี้ยว
ไปเน้นส่องอาหารตาอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
ผมขอรบกวนเวลาแป๊บนึงได้ไหมครับ
สวัสดีครับนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับผม
GREANGAME นั่นเองครับผมวันนี้เป็นเทปพิเศษอีกแล้ว
ครับผม เทปพิเศษนะฮะ
โอ้โหคุณกับผมโคจรมาพบกันจนได้
อีกครั้งหนึ่ง
นะ
นะครับผม
โอ้โหนะ
วันนี้เรามาอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์ใช่ไหมตรงนี้
ครับผมอันนี้เราเป็นบริเวณ food court นั่นเองวันนี้เรานัดแขกรับเชิญไว้นั่นเองหนึ่งคนนะเป็นเขาเรียกว่า
ฟู้ดคอร์ทอ๋อ เป็นใครฮะเป็นใคร
pro player จาก PUBG ของประเทศไทย
เฮ้ย มีเยอะนะ
มีเยอะ
ลักษณะรูปร่างเป็นยังไง
ลักษณะก็คือใหญ่อ่ะ
โอ้ถ้าตัวใหญ่โยชิมิมุรีใช่ไหม
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อ่ะใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วใคร
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับบอกเลยว่าใหญ่ที่สุดใน
ฮะ อ่ะ
PUBG ใหญ่ที่สุดใน PUBG
ใหญ่ที่สุดใน PUBG ผมพอจะเดาได้แล้ว
เดาได้นะ
แล้วผมเห็นแวบๆเขานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปถามเขาด้วยว่าเขามาทำไมแล้วเราน่ะมาทำไม
แต่เดี๋ยว ครับผม ครับผม
ไม่ใช่เราจะมาสัมภาษณ์เขานั่นเองไปเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ Botbass กันเลยดีกว่าฮะ อ้าวสวัสดีครับผมคุณบอดบาสสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้โห สวัสดีครับ และนี่ก็คือบอทบาสนั่นเองนะโอ้โหแขกรับเชิญของเราในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะ
พอไหมเนี่ย พอไหมที่นั่งอะพอไหมเนี่ย
พอสิ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกับเขาสักนิดนึงนะฮะเนื่องจากหลายๆเทปเนี่ยอาจจะได้มาแบบผิวเผินนะวันนี้คือเจาะจงถึงเขาโดยพิเศษเลยคนนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะมีอะไรมาคุยกับเขาบ้างครับติดตามชมช่วงหน้าครับผม
ครับผม ไปครับเอาเลยครับมาอยู่ในช่วงบทสัมภาษณ์พิเศษของเจ้าตัว Botbass ครับก่อนอื่นเลยครับให้น้องเนี่ยแนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าชื่ออะไรมาจากไหนอายุเท่าไหร่ครับผม
สวัสดีนะครับผมชื่อบาสนะชื่อเล่นแล้วก็ชื่อในเกมชื่อบอทบาสนะครับตอนนี้อยู่ในทีม Kaiser tuna นะครับเป็น attacker ให้ทีมนะครับ
โอเคต้องบอกว่าวันนี้เรามาสัมภาษณ์น้อง Botbass เนี่ยต้องบอกเลยว่าน้อง Botbass เนี่ยเป็นผู้เล่น PUBG ในประเทศไทยเนี่ยรุ่นแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับอยู่มาหลายทีม
โอ้โหมาตั้งแต่ ลีกแรกๆเลยนะที่ทำการแข่งขัน
ใช่
PUBG มาในประเทศไทยโอ้โหนี่คือตัวยงเลยตั้งแต่แรกเลยเขาเรียกว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็
ครับผม
วันนี้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับน้องกันสักนิดนึงแล้วก็เราจะมี
อืม
challenge ให้น้องเขาทำด้วยยิ้มหวานนิดนึงอะไรพวกนี้
อ่ะก็ต้องบอกด้วยว่าวันนี้ครับเราอยู่กันข้างบนดาดฟ้าเนี่ยชั้น4ของสามย่านมิตรทาวน์ด้วย
ครับผมปกติเนี่ยเราแบบว่าเป็นคนแบบคาสโนวาอะไรพวกนี้
ไม่นะครับผมโคตรคนดีเลย ไม่รู้จะ
<laughs> คนดีเหรอ
ต้องบอกงี้คนดีอะคาสโนวาเนี่ยคุณใช้อะไรแบ่งวัดคนดีก็คือเป็นคาสโนวาได้ นะแต่หมายถึงว่าคุณเนี่ยเจ้าชู้ไหมแบบเรื่องผู้หญิงเนี่ยคุณมีเยอะไหมถามตรงๆเลยเรามาเจาะใจตรงนี้กัน
ใช่
ถ้าเรื่องหญิงนี่คือแบบเยอะครับหมายถึงว่าเพื่อนเยอะเพื่อนผู้หญิงเยอะมากครับ
อ๋อเป็นเพื่อนผู้หญิง
ใช่ครับใช่ครับถ้าแบบนอกจากนั้นไม่มีครับถ้ามีก็คือคนเดียวครับ
อ๋อแบบ เลยเถิดไปกว่านั้นนี่คือมีแค่คนเดียว
ไม่ ผมไม่ค่อยถลำเท่าไหร่ครับ
อ๋อไม่ค่อยถลำเน้นถลาย
ครับผม
นะครับผมอยากรู้ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ของ Botbass เนี่ยเรามีความสัมพันธ์ยังไงโสดหรือว่ามีแฟนแล้วแล้วปรับเข้าหากับแฟนยังไงในเรื่องของการเล่นเกม
เออ
ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมก็มีแฟนแล้วแต่แบบแฟนเข้าใจครับว่าแฟนก็เล่นเกมเหมือนกัน
อ๋อแฟนก็เล่นเกมด้วยอ๋อมีแบบทะเลาะกันบ้างไหมทะเลาะกันแบบ
อ๋อ
ไม่เล่นครับไม่เล่นไม่เล่นด้วยครับเพราะว่าเคยเล่นด้วยแล้วว่าเขาชอบเถียงผมครับผมเลยไม่เล่น
เรื่อง อ๋อ อ๋อ
พอสอนก็แบบบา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 ใส่
อ๋อบ่นงุ้งงิ้งงิ้งงิ้งอะไรประมาณนั้นอ๋อ
เออ เออ เลยตัดใจไม่เล่นเลยครับ
คือแยกกันดีกว่านะน่าจะ
ใช่
safe ที่สุดอ๋อน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ถือว่า <laughs> เป็นการใช้จุดแก้ไขที่ดี
เออ
นะครับไม่ทะเลาะกันไปไม่ต้องเล่นด้วยกัน
สเปคผู้หญิงเราอะสุดในรุ่นเป็นยังไง
เออ
เอาตรงว่าก็ชอบผู้หญิงแบบน่ารักนะครับแต่ถ้าสเปคจริงๆก็อารมณ์แบบน่าจะไปทางอวบ
น่ารัก ทางอวบ
ใช่ครับอวบแบบเห็นแล้วแบบละลายเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้เห็นแล้วแบบละลายเลยคือมากอดกับเราแล้วละลายไปด้วยกันเลย
ใช่ครับ ร้อนเลยครับโอ้โหเหงื่อแตกเลย
<laughs> เออแต่หน้าหนาวนี่น่าจะเข้ากันดี
ได้ถ้าเอาแบบชอบสุดก็เป็นอวบครับแต่จริงๆถ้าแบบเป็นตัวเล็กแบบอารมณ์แบบสาวเหนืออะไรอย่างเงี้ยตัวเล็กๆเตี้ยๆขาวๆอย่างเงี้ยได้ครับ
อ๋อสาวหนึ่งตัว อ๋อแล้วตอนที่เราไปจีบแฟนไปจีบยังไง
ก็เหมือนเขาคุยอยู่กับเพื่อนผมอยู่เพื่อนผมก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
อ๋ออ๋อ
แล้วผมเข้าไปเฮ้ยเสียงน่ารักดีว่ะผมก็เลยวันนั้นผมก็เลยขอเฟซเลย
โอ้แทงเลย
ก็เอ้ยเธอเสียงน่ารักอะขอเฟซหน่อย
อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ให้มาด้วย
ใช่ใช่เขาบอกกล้าขอกล้าให้
โอ้โห เอ้ยนี่มันอุลตราชวต
แพ้รอยยิ้มครับแพ้รอยยิ้มรอยยิ้มน่ารักครับผม
อ๋อแพ้รอยยิ้มเขา
ก็คือมีแฟนแล้วตอนนี้นะแต่ผมอยากรู้เรื่องหนึ่งคือตอนนี้
อ่า มีแฟนแล้ว
Botbass เนี่ยเล่นเกม PUBG หรือว่าเป็น pro player มาตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่3แล้วมั้งใช่ไหม 3 ปีแล้วแนวทางตอนนี้เนี่ยมีความคิดยังไงกับอนาคตว่าเอ้ยเราจะเล่นเกมเป็นอาชีพต่อหรือว่าเราจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นความคิดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม เข้าปีที่สาม
ก็ตอนนี้อยู่สองแง่สองงามก็
สองแง่สองงาม
ค่อนข้างที่จะแบบจริงๆก็อยากแข่งต่อแต่แบบถ้าสมมุติว่ามันไม่ไหวจริงๆก็คงต้องพักอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ก็คือขึ้นอยู่กับว่าผลงานของเราในอนาคตในการเป็น pro player เนี่ยมันจะออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบว่างั้นเป็นบวกก็ไปต่อนะครับเป็นลบก็อาจจะพอไปหาทำอย่างอื่น
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ใช่แต่ก็คงไม่ทิ้งแน่นอนพวก
อืม อ๋อ
ใช่ครับมันเป็นสิ่งที่รักไปแล้วผมคงไม่ทิ้งไปหรอก
อยากสอบถามชีวิตประจำวันของ Botbass หน่อยถ้าไม่เล่นเกมเนี่ยไม่ออกมาสัมภาษณ์ตรงนี้เนี่ย
อ่า
Botbass เนี่ยวันๆเนี่ยทำอะไรบ้างตื่นเช้ามาทำอะไรบ้าง
ก็ปกติทั่วไปเลยครับตื่นมาก็อาบน้ำแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบส่วนมากก็เอาตรงตอนเช้าคือไม่ใช่เวลาของผมเลย ก็คือแบบถ้าไม่ได้เล่นเกมก็จะไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับส่วนมากจะออกแบบถ้าสมมติมีเพื่อนชวนไปตอนดึกๆส่วนมากจะไปออกดึกๆมากกว่า
อ๋อ
ใช่ครับไปสังสรรค์แต่ผมไม่ดื่มนะผมเป็นคนที่แบบชอบไปนั่งบรรยากาศเก็บบรรยากาศใช่
อ๋อไม่ดื่มนะเน้นอมเน้นอะไรพวกนี้ไป
ใช่ ก็ โอ้ย
ไม่ดื่มเน้นเคี้ยว
ก็ อ่ะ
<laughs> เออเน้นอมเน้นเคี้ยว
เอาไว้ ไปเน้นส่องอาหารตาอะไรแบบเนี้ยครับ
เคี้ยวข้าวพวกนี้
อ๋อโอเค
นี่ครับ
แล้วตอนที่เคยจีบสาวเนี่ยวกกลับมาเรื่องจีบสาวนิดหนึ่งเคยไหมแบบว่าคุยแบบเยอะสุดอะเยอะสุดเลยอะ
เยอะสี่คน
เยอะสุดกี่คนมี
ก็ทีละคนครับผมคิดว่าผมหน้าตาไม่ดีขนาดที่ต้องคุยหลายคนอะไร
ไม่ใช่แบบว่า ไม่ได้หมายถึงว่าในทางหน้าตาไม่ดีแต่ว่าบางทีแบบว่าเอ้ยอาจจะคุยคนนี้แต่ว่าเอ้ยอีกคนนี้ก็คุยสนุกดีอะไรพวกนี้เฉยๆเออ
อ๋อ มันไม่ค่อยมีนะครับเพราะผมแบบถ้าผมคิดจะแบบจีบใครก็แบบ
อืมอืม
คนเดียว ยวไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมปกติผมไม่ค่อยสุงสิงกับใครอยู่แล้วถ้าไม่ใช่เพื่อนนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับผมเลยแบบไม่ได้แบบเอาตรงแบบขนาดว่าไปดูพวกสตรีมเมอร์ผู้หญิงยังไม่ค่อยได้ดูเลยอันนี้พูดจากใจเลยเพราะผมไม่ค่อยสุงสิงอยู่แล้วครับ
อ่า เหรอ อ๋อไปดูสตรีมเมอร์ผู้ชาย
อาจจะแค่แบบไม่อาจจะแค่แบบเฮ้ยน่ารักว่ะแล้วก็แค่ผ่านไปเฉยๆครับ
<laughs> อ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูสักแป๊บแล้วก็ไปอ๋อเขาทำอะไรวะแล้วก็ไปอ๋อประมาณนั้นไม่ได้แบบว่าเอ้ยไปดูจดจ้องแล้วไปคุยไปแบบว่าตามตื้อไม่มีอะไรอย่างนั้นอ๋อจะเป็นแนวนั้นซะมากกว่า
ใช่ อาใช่ครับ อาใช่ ใช่ใช่ครับไม่ใช่ไม่มีครับ
ต้องบอกเลยว่าผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่แบบผู้หญิงใฝ่ฝันนะไม่เจ้าชู้เอาจริงคือเขาไม่เจ้าชู้นะดูจากการพูดของเขาด้วย
เออ ใช่
นะครับเขาเป็นคนที่แบบน่าเอ็นดู
เออ
แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยตกหลุมรักเขาเนี่ยได้เนี่ยต้องบอกว่าผู้หญิงคนนั้นก็ต้องชอบในคารมเขาด้วยต้องเปิดใจด้วย
อืม ต้องเปิดใจเออต้องเปิดใจด้วย
นะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเรามีแฟนคนเดียวแล้วเราคิดว่าแฟนคนนี้เนี่ยเราจะคบนานไหม
อืม เออใช่เปล่า
เจาะใจเลย
ก็
คิดว่า
เรื่องนี้
ไม่เคยคิดจะเลิกนะเอาจริงๆผมก็ไม่เคยคิดจะเลิกแต่อาจจะมีแบบไม่เข้าใจกันบ้างนิดหน่อยก็มีเป็นเรื่องปกติของทั่วไป
ใช่ไหม อืม อ๋อ อาจจะมีน้อยๆกันบ้าง
แต่แบบเขาแบบชอบเอ็นดูอย่างเงี้ยแต่ผมแบบให้ดูเอ็นตลอดเลย
ชอบดูเอ็นอ๋อ
<laughs> เฮ้ยหยอกๆนะครับผม
หยอกไม่ทันไรเบนนะครับผม
พาไปดูร้านเนี่ยเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นอะไรพวกนี้
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เออพาไปสายกิน
ใช่
แล้วปกติแล้วเนี่ยเรามีแฟนเนี่ยโอเคตัดเรื่องเล่นเกมไปเล่นเกมไม่เล่นด้วยกันอยู่แล้วเติมความหวานยังไงหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนกันยังไงพาไปไหนกันบ้างอะไรพวกนี้ตอนใช้ชีวิตยังอยู่เนี่ย
เล็ก อืม เออ มีไหม
ก็จริงๆก็แบบแค่แบบพาไปกินมากกว่าชีวิตมันก็คงสนุกก็แค่เรากินใช่ครับ
อ๋อเป็นสายกิน อ๋อสายกิน
ไม่ค่อยได้พาไปเที่ยวไหนหรอกเพราะว่ามันยังไม่มีโอกาสด้วยครับ
อืม
ไม่มีโอกาสนะ
แล้วถ้ามีโอกาสอ่ะ
ถ้ามีโอกาสก็น่าจะทะเลแหละครับเพราะแฟนผมอยู่เหนือไงเขา
อยากไปไหน
อ๋อ
ไม่ค่อยใช่เขาอยาก
อ๋อ
อ๋อเป็นเด็กเหนือ
ไปทะเลใช่
อยากรู้ว่าส่วนตัวเจ้าตัว Botbass เองเนี่ยเคยมีโอกาสได้ไปทำบุญหรือว่าชอบทำบุญบ้างไหม
เออมี
ส่วนตัวผมไม่เคยทำบุญตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
ใช่ครับเพราะ
ใส่บาตรก็ไม่เคยเหรอ
ผมเป็นคริสต์ครับผมเป็นคริสต์
อ๋อเป็นคริสต์
ใช่แต่ผมจะ
อ๋อ
ศาสนาคริสต์
เป็นแบบบริจาคให้แบบเด็กมากกว่า
อ๋ออันนั้นก็ถือว่าเป็นการทำบุญเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเป็นแบบว่าแนวตักบาตรแนวทำอะไรพวกนั้นที่เกี่ยวกับศาสนาอันนี้เราหมายถึงว่าเคยไหมแบบบริจาคอะไรพวกนี้ก็ได้มันก็ถือว่าเป็นบุญ
ใช่พี่ อา ใช่ๆ ใช่ครับผม บริจาคเคยครับใช่ครับ
อ๋อบริจาค
อ๋อก็เป็นบริจาค
เด็กกำพร้า
เออ
คนพิการพวกนี้คือเราเคยแบบไปหยอดขอทานก็เคย
เออ
ไม่ส่วนมากจะเป็นตู้มากกว่าที่แบบว่า
อืม
อ๋อตู้
มูลนิธิมากกว่า
อ๋อ
อ๋อที่ถามเรื่องทำบุญเนี่ยเพราะวันนี้อย่างที่บอกกันไปช่วงสุดท้ายเนี่ยจะมีให้
อืม
Botbass ทำ challenge
challenge
เรื่องอะไรพี่ยาม
ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าให้ไปขอลายสาว
ทำบุญนะเนี่ย
เออทำบุญแต่ว่าให้ไปขอลายสาวดูซิว่าเขาสาวๆเนี่ยเขาจะเมตตาความรักนะ
อารมณ์เป็นยังไง
เออให้ Botbass หรือเปล่าเพราะว่า1 LINE ID เราให้ Botbass ทำบุญ100 บาทคือแบบว่าร่วมทำบุญจากรายการนะฮะถ้า Botbass ขอได้1 LINE ID ก็จะได้100นะฮะครับผม
100 บาทนี่เอาไปทำบุญ
เอาไปทำบุญโอ้โห
ผมบอกเลยว่าตอนนี้ความหวังอยู่ที่คุณแล้ว
เออ
คุณจะใช้คารมจีบสาวยังไงที่คุณบอกมาว่าโอเคผมอ่ะไม่ค่อยไปสุงสิงกับผู้หญิงหรอก
อืม อ่า
นี่แหละคุณต้องโชว์มาแล้ว
ต้องโชว์ศักยภาพนะฮะเออ
เออ
พร้อมไหม
อ่าไม่ค่อยพอเท่าไรเรื่องนี้
<laughs>
ไม่ถนัดเลย
โอเค
ครับผม
โอเคตามนั้นครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Botbass เนี่ยจะสามารถพิชิตใจสาวขอไลน์ดีได้เพื่อเงินทำบุญได้เท่าไหร่ไปดูเลยฮะ เอาละครับผมเรามาอยู่ที่ทำ challenge แล้วครับอย่างที่เราบอกไปครับเราจะให้น้อง
ครับ
Botbass เนี่ยเดินไปขอไลน์สาวหรือว่าไปขอ IG Facebook เนี่ย
อะไรก็ได้วาร์ปสักอย่างหนึ่ง
อะไรก็ได้ที่ให้สาวเปิดใจยอมรับพอสาวเปิดใจปุ๊บเขาให้ warp มาปุ๊บ100 บาททันทีต่อหนึ่งคนแต่ว่าข้อแม้ครับมีให้เลือกว่าที่เราจะสะสม
ครับ นะ เราจะทำบุญกับสถาบันไหนมีอะไรเด็กนะสตรีพระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่าจะเป็นสัตว์หมาแมว
ผมขอเลือกเป็นสัตว์ดีกว่าครับผมขอ
คุณมองข้ามพระสงฆ์ไปเลยเหรอ
เอาผมเป็นคิดง่ายผมเงี้ยผมใช่แล้วผม
อ๋อเป็นคริสต์โอเค
โอเค
ก็รักหมารักแมวด้วย
อ๋อรักหมารักแมวด้วยอาจจะเป็นบวกกว่า
ใช่ครับ
บริจาคให้สัตว์แล้วกันพูดง่ายๆนะครับวันนี้ก็พร้อมไหม
บริจาคให้สัตว์
ไม่พร้อมครับไม่พร้อมเลยไม่มีความพร้อมเลยเรื่องนี้
คุณต้องใช้ skill ก็ได้ skill แบบมุกอะไรก็เข้าไปก็ได้แต่ห้ามพูดว่าผมมาทำเพื่อบริจาคห้ามพูดคุณต้องขอปุ๊บเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปเฉลย
เพราะว่าประโยคนั้นน่ะประโยคพวกนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปเฉลยทีหลัง
โอเคครับ
พร้อมนะ
พร้อมก็ได้ครับ
โอเค Botbass พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะได้กี่คนได้กี่บาทวันนี้ไปดูกันครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้เราเริ่มไปหาผู้หญิงกันเลยเป้าหมายกันเลยนะครับเป็นการสดของเรานะครับ
เป้าหมาย เป้าหมาย
เราหาใครดี พี่ครับสวัสดีครับผมขอรบกวนเวลาแป๊บนึงได้ไหมครับโอเคครับไม่สะดวกนะ
ไม่สะดวก
<laughs>
ไม่สะดวกหนึ่งครับ
เอาไงดีวะพี่
เอาเลย
ไม่มีใครเดินมาเลยผู้หญิง
เฮ้ย
เขาคุยโทรศัพท์กันอยู่หมดเลย
นี่ไงซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
คนไหนอะ
นี่ไงซ้ายมือได้หมด
แป๊บนึง
คุณอย่าเขินดิคุณอย่าเขินคุณเข้าไปคุณเจาะจงเขา
ผมโลกลากไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย รอก่อนได้ไหมอะตอนนี้ไม่มีใครเลยเนี่ย
เรา เฮ้ยเดี๋ยวเทปหนึ่ง
เนี่ยตรงนี้ก็ได้ พี่ครับพี่ครับขอรบกวนเวลาแป๊บนึงได้ไหมครับได้ไหมขอผมขอตอนนี้คือผมขอสัมภาษณ์หน่อยพี่ชื่ออะไรครับผมตอนนี้คือแบบผมมาทำรายการก็คือแบบอยากเปิดวาร์ปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ได้ไหมครับ IG หรือไลน์ก็ได้ครับขอไลน์ ได้ไหมครับขอบอกชื่อมาเลยครับ
1106_MOOKMOOK.
ขอบคุณครับผม
อันนี้คือได้แล้ว
ได้แล้วครับผม
ได้แล้วก็คือเราจะขอ warp อะไรพวกนี้เนี่ยเพื่อให้น้องเขาทำ challenge 1 warp เราจะบริจาคให้สำหรับมูลนิธิหมาแมว100 บาทนะครับผมอันนี้ก็ได้แล้ว100นะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
ขอบคุณครับผมครับ
ครับ
ครับ
เดินอย่าไปห่างขนาดนั้นนะฮะเขาก็นึกว่ามึงกลัวอะไรมึงอย่าไปกลัวเลยฮะ
ผมก็กลัวเขาเหมือนกันผมเขินอะไอ้ตรง
ได้มาแล้วหนึ่ง
ใช่ไหมยากจริงเฉียแล้วคือตอนนี้มันยากตรงที่ว่าผมตัวใหญ่ครับผมค่อนข้างเนี่ยพอเดินพุ่งไปหาสาวแล้วมันเขาน่าจะกลัวผม ตรงนี้ ตอนนี้คือผมมาทำรายการนะผมขอเปิดวาร์ปน้องๆได้ไหม เปิด IG ก็ได้ครับง่ายๆได้ไหมโอเคครับผมมาครับ พูดชื่อมาเลยนะครับ
CRUSHFOREFF ค่ะ
ของน้องด้วยได้ไหมครับ
LULLABYPNN ค่ะ
แป๊บนึงครับ
นี่นะฮะก็คือมา 2 เลยรอบนี้มา 2 เลยนะครับผมสำหรับที่ขอไปนะฮะก็คือให้น้องทำ challenge นะครับผม1 warp เนี่ยเราจะบริจาคให้กับมูลนิธิหมาแมว 100 บาท เมื่อกี้ได้มาแล้ว 1 คนอันนี้ได้มา 2 เป็น 200 ตอนนี้มี 300 บาทแล้วนะครับผมนะฮะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ร่วม challenge กับเรานะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับตอนนี้คือแบบผมมาขอเปิดวาร์ปสาวครับ ได้ไหมครับผมขอ IG ก็ได้ครับง่ายๆได้ครับพี่พูดมาเลยครับผม
IG ชื่อ IG ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลืมอ่ะขอ
ได้ครับรอได้ครับ
T แล้วก็ Y 8 ตัวแล้วก็ .t ค่ะ
Princess Lisa ค่ะ
อันนี้ได้แล้วครับผม
ได้แล้ว
ได้อีก2คนนะครับ ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือ challenge ที่ว่าให้น้องเนี่ยมาขอ warp ของน้องๆนะครับ เพื่อเอา1 warp 100 บาท ไปบริจาคให้มูลนิธิสัตว์พิการ หรือว่ามูลนิธิสัตว์ไร้บ้านง่ายๆนะครับแล้วก็ว่าน้องๆสองคนเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญด้วยแล้วกันนะฮะยังไงต้องขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เสียบฮะไปต่อไหมเอาไหมเอาอีกไหมไม่ไหม
เอาอีกสักนิดนึงก็ได้ครับเพื่อให้คลิปยาวขึ้นนิดนึง
ให้คลิปยาว
เอาเหรอ
เรามีเงินบริจาคมากขึ้น
มากขึ้นครับผม
โอเคไปลุยต่อ
เราไปหาต่อเลยครับตามมาเลยครับผมขออนุญาตรบกวนเวลาหน่อยได้ไหมครับ อ๋อโอเคครับผมครับพี่ผมขออนุญาตทราบชื่อพี่ก่อนนะครับชื่ออะไรครับ
เรียกพี่เลยเหรอ ชื่อโบกี้
ชื่อโบกี้โบกี้นะครับพี่เขาชื่อโบกี้อันนี้ผมขออนุญาตเปิดวาร์ปพี่ได้ไหม ได้ไหมพี่ ได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวถ้าพี่ให้ผมบอกเลยว่าเรื่องอะไรได้ไหมครับบอกชื่อ IG มาเลยก็ได้นะครับ
โบกี้ underscore โบกี้
โอเคครับ
ครับผมก็ได้อีกหนึ่ง warp นะครับต้องบอกเลยว่าน้องของเราเนี่ยสุดยอดจริงๆนะฮะ ผมจะมาเฉลยครับที่น้องมาขอเนี่ยเพราะว่า1 warp เนี่ยเท่ากับ100 บาทและ100 บาทตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าคุณเนี่ยได้บริจาคให้กับน้องหมาน้องแมวที่ไม่มีบ้านด้วย วันนี้ขอบคุณมากนะครับผมครับ
ผมครับพี่ครับขอรบกวนเวลาแป๊บนึงได้ไหมครับขอแป๊บเดียวจริงๆแป๊บถ่ายคลิปแป๊บเดียวครับเนี่ยเพื่อนพี่ก็ได้ครับสองคนได้ไหมครับแป๊บเดียว อะไรนะครับ เปิดวาร์ปนิดหน่อยครับ ได้ไหมไม่สะดวกโอเคครับโอเคครับ เอาแล้วผมว่าเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับคนดูแบบ เหนื่อยใจกับการทำแบบนี้ครับผมไม่ใช่สไตล์ผมเลย แม่งยากจังวะ เอาตอนนี้เราเจออีกหนึ่งคนแล้วครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันเลยพี่ครับผมขออนุญาตทราบชื่อพี่หน่อยได้ไหมครับ เขาไม่คุยกับผมว่ะคนดูผมเอาคนนี้จบคลิปเลยได้ไหมครับคนดู ขออนุญาตน้องๆทั้ง2คน3คนนะครับตอนนี้คือพี่ต้องการแบบขอวาร์ปน้องๆได้หรือเปล่าขอวาร์ปจาก IG ก็ได้ครับง่ายๆได้ไหมครับ โอเคครับ
ANXPPTY_ สองอันค่ะ
โอเคครับน้อยคนครับ
FN_23606 ค่ะ
ครับแล้วอีกคนครับ
NIWALIN_BERLIN_ค่ะ
โอเคครับผม
นี่รอบนี้ 3 เลยนะ3คนเลยนะฮะเหตุผลที่น้องเขามาขอ warp นั่นก็คือว่าเราทำ challenge กับน้องเขานะฮะ1 warp ทางเราเนี่ยจะบริจาค 100 บาทกับมูลนิธิหมาแมวนั่นเอง และนี่ก็คือชมหน้าผู้ร่วม challenge กับเราได้ร่วมทำบุญกับพวกเราด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวอันนี้คือผมขอพูดเลย อันนี้คือส่วนตัวนะครับ อันนี้คือไม่ได้อยู่ในสคริปต์นะคนดู คือตอนนี้คือ อันนี้คือส่วนตัวไม่มีบริจาคนะครับ พี่ผมจะโชว์ skill
ไม่มีบริจาคก็ไม่มีไม่ทำ
มีก็ได้ครับ
มีก็ได้
ถือว่าเป็นบริจาคแต่อันนี้คือบอกให้รู้ไว้คือส่วนตัวนะครับ
อันนี้กี่บาทนะครับ
ตอนนี้ อันนี้ประมาณ 800แล้วครับ
800เดี๋ยวให้ครบ900เลยสวยสวัสดีครับผม สวัสดีครับสองคนขออนุญาตนะครับผมชื่ออะไรฮะ ขอถามชื่อหน่อยชื่ออะไรครับสองคนเลย ถามด้วยนะชื่ออะไรครับ ชื่อเฟิร์นมานี่คนนี้ชื่ออะไรครับ เอมมี่ใช่ไหมครับผมเอมมี่กับเฟิร์นเนี่ยรักสัตว์ไหมประเภทสี่ขาสองขาได้หมดเลยสัตว์เลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้ชอบไหม
สัตว์เลี้ยงชอบ
ชอบไหมชอบทั้งสองคนเลยฮะ วันนี้ถ้ารักสัตว์จริงๆเนี่ยขอไลน์หน่อยได้ไหม
เกี่ยวอะไรกับสัตว์
<laughs> ต้องบอกงี้ฮะเราจะเปิดวาร์ปขอเปิดวาร์ปหน่อยก็ได้ คนรักสัตว์เปิดวาร์ปคนรักสัตว์อะ
BAIFERNSKIP ค่ะใบเฟิร์นสกีฟค่ะ
ไปเฟิร์นสกิป
AMMYYSPCYY
รู้ไหมฮะว่าที่มาขอวาร์ปเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าเราเป็นคนรักสัตว์1วาร์ปเท่ากับ 100 บาท แล้วตอนนี้ผมเนี่ยได้ 200 บาทแล้ว 200 บาทตรงนี้เนี่ยผมจะนำไปบริจาคให้กับบ้านของน้องๆที่ยากไร้นะครับเท่ากับว่า 2 คนเราเนี่ยทั้งสวยทั้งใจดียังไงขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับนี่ฮะเป็นไงเราได้ครบยอดแล้ว 1,000 บาทตอนนี้นะครับผมจบครับจบไปแล้วครับกับ challenge ของน้องบอดบาร์ครับซึ่งน้องบอดบาร์เนี่ยไปขอวาร์ป IG สาวเนี่ยได้ทั้งหมดถึง 8 คนด้วยกัน
โอ้โห
เท่ากับเงิน 800 บาทนะครับผมส่วนผมเนี่ยอยากให้มันครบ 1,000 ผมเลยไปขออีก 2 คน
โอ้
อีก2คนก็เป็น 1,000 บาทพอดี
1,000 บาทพอดี
เท่ากับว่าวันนี้เราได้อิ่มบุญด้วย แล้วก็ได้วาร์ปสาวๆไปอีกด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกในวันนี้ที่ออกไปขอไลน์ครั้งแรกเลยหรือเปล่า
ถูกต้อง
ก็น่าจะเป็นครั้งแรกครับ เพราะว่าชีวิตนี้ไม่เคยแบบอยู่ๆพุ่งไปหาครับ
อ๋อ
ปกติเนี่ยมีแต่สาวพุ่งมาหาใช่ไหม
ก็ใช่ครับ ปกติผมไม่ได้พุ่งอย่างเดียวผมพุ่งเหลาชายเลย
อ๋อ
ไปแล้วกูไปแล้วนะครับผมก็จบไปเรียบร้อยแล้ว challenge ของเราครับรวมไปถึงความเป็นมาของน้องบาสเนี่ยที่เราสัมภาษณ์ไปในช่วงต้นนี้นะครับผมได้รู้ที่มาแล้ว ความเป็นอยู่ แล้วก็สุดท้ายได้บุญอีกในวันนี้นะครับผมยังไงบ้างพี่ยามใครที่ดูคลิปนี้
ถูก นะฮะใครที่ดูคลิปนี้ฮะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะตั้งสาธารณะนะครับโพสต์ของคุณบน Facebook นะฮะอย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยฮะไม่ว่าจะเป็น GREANGAME เกียนเกมเมอร์ RB88 RB88 Thailand Fan Club RB88 eSport นั่นเองครับติดมาให้ครบนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอเหล่านั้นนะฮะส่งมาที่ Line @เกรียน_game นะครับเท่านี้ฮะก็ลุ้นของรางวัลจากเรานะฮะเป็นอุปกรณ์ gaming จาก Sennheiser นั่นเองฮะแจกทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ของเดือนนะครับรอลุ้นกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณน้องบาสด้วยนะครับขอบคุณครับนะฮะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ เราจะไปที่ไหนจะเป็นใครทำอะไรกันต่อ อย่าลืมติดตามครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ